คุณสมเจตเจริญศรีสัมพันธ์ท่านประธานหอการค้าจังหวัดอ่างทองจะพาเถ้าแก่ของเราเที่ยวจังหวัดอ่างทองกันนะคะ จังหวัดนี้ก็เป็นจังหวัดอู่ข้าวอู่น้ำของประเทศไทยจากชื่อค่ะ อ่างทองคำนั่นหมายถึงความอุดมสมบูรณ์ หลายๆ จังหวัดอาจจะประสบปัญหาภัยแล้งในช่วงนี้ จังหวัดอ่างทองนั้นโชคดีที่ยังมีน้ำอยู่ แต่ขณะเดียวกันน้ำก็อาจจะเป็นภัยพิบัติทางธรรมชาติก็ได้ ที่ส่งผลให้ระบบของเกษตรกรรมนั้นได้รับความเสียหาย อันนี้เป็นส่วนที่เกิดขึ้นในอดีตนะคะ ซึ่งวันนี้ดิฉันกำลังจะย้อนภาพ 2 จุดสำคัญในช่วงแรกแล้วก็ช่วงหน้า ว่าแม้จะเกิดภัยพิบัติขึ้น แต่เชื่อไหมคะว่าหากคนในชุมชน หรือผู้คนนั้นมีกำลังใจ มีขวัญ มีความมุ่งมั่น สามารถพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสได้ การทำธุรกิจนั้นย่อมมีขึ้นมีลง มีวิกฤตเข้ามาคุกคามทำให้กิจการของเรานั้นอาจจะสั่นคลอนหรือล้มไป แต่ถ้าแม้แต่ล้มแล้วเรายังลุกขึ้นมาได้นะคะ เช่นเดียวกันกับศาลเจ้าโรงทองค่ะ เมื่อปี 2548 นั้นเกิดภัยพิบัติครั้งใหญ่ เรียกว่าอัคคีภัยนั้นผลาญตลาดออกไปทั้งตลาดนะคะ และวันนี้ได้มีการเปิดให้บริการกันใหม่แล้วด้วยความมีชีวิตชีวา แม้จะไม่สมบูรณ์ 100% แต่อย่างน้อยๆตลาดร้อยปีแห่งนี้ก็ทำให้เราได้ระลึกถึงความเป็นมา โดยเฉพาะอย่างยิ่งการที่เกิดการสร้างอาชีพขึ้นในตลาดแห่งนี้ เมื่อครั้งพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงเสด็จพระราชดำเนินไปยังตลาดแห่งนี้ หลายๆ ครั้งท่านทรงเสด็จไปเสมือนหนึ่งประชาชนคนหนึ่ง และวันหนึ่งเมื่อท่านได้เยือนเสด็จนะคะ อย่างเต็มภาคภูมินั้นทำให้คนจังหวัดอ่างทองนั้นซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณ เป็นที่มาของจังหวัดอ่างทองว่าทำไมจึงมีขนมหวานอร่อยๆเป็นขนมชาววัง เพราะได้เกิดการเรียนรู้จากเมื่อครั้งเยือนเสด็จของสมเด็จรัชกาลที่ 5 นั่นเอง ศาลเจ้าโรงทองวันนี้กลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้ง และในช่วงแรกนี้นะคะ ท่านประธานหอการค้าจังหวัดอ่างทองยังจะพาเราไปเยือนสถานที่มงคลถึง 3 แห่ง เป็นวัด 3 วัดที่ผ่านอ่างทองแล้วอย่าผ่านเลยค่ะ เพราะความเป็นมงคลนั้นจะเกิดแก่ท่านเมื่อได้มีโอกาสสักการะนะคะ ไม่ว่าจะเป็นวัดม่วง วัดที่กำลังสะท้อนในเรื่องของศาสนา ในเรื่องของการปฏิบัติตามศีล การที่พลาดจากศีลแล้วท่านจะเจออะไรนะคะ และวัดอีก2วัดที่เป็นประวัติศาสตร์สำคัญ ก็คือวัดชโยวรวิหารและวัดขุนอินทร์ประมูล ทั้งสองแห่งนี้เป็นที่เลื่องชื่อของจังหวัดอ่างทอง ท่านประธานหอการค้าจังหวัดพาเราเที่ยวทั้ง3จุดนี้4จุดนี้นะคะ และเดี๋ยวในช่วงหน้าเรายังมีจุดสำคัญที่จะพากันไปเยือนอีกค่ะ
สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับ วันนี้ทางหอการค้าจังหวัดอ่างทองนะครับ ก็ได้นำท่านผู้ชมมาเที่ยวจังหวัดอ่างทองนะครับ ผมสมเจตเจริญศรีสัมพันธ์นะครับประธานหอการค้าจังหวัดอ่างทอง พร้อมกับคณะกรรมการของหอการค้าจังหวัดอ่างทองทุกท่านเนี่ยนะครับ จะพาท่านชมท่องเที่ยวของจังหวัดอ่างทองนะครับ ซึ่งจุดที่หนึ่งเนี่ยจะเป็นจุดการท่องเที่ยวตลาดศาลเจ้าโรงทองนะครับ ครับที่ตลาดศาลเจ้าโรงทองครับ จุดที่สองเนี่ยเราจะพาไปที่วัดม่วงครับ ซึ่งเป็นวัดที่มีพระใหญ่นะครับของจังหวัดอ่างทองนะครับ จุดที่สามก็เป็นวัดขุนอินทร์นะครับ ซึ่งเป็นวัดที่เป็นเอกลักษณ์ของพระนอนจังหวัดอ่างทองนะครับ และจุดที่ห้าก็จะเป็นจุด อร่อยนะฮะเมืองอ่างทอง โดยเราพาไปร้านครัวนิรมิตที่ตลาดศาลเจ้าโรงทองนี่แหละครับ ครับขอเชิญท่านผู้ชมทุกท่านครับ เอาไหนลองชิมดิ
ขนมปังหน้าหมูของวิเศษชัยชาญนะคะ อร่อยที่สุดค่ะ ไม่เชื่อท่านประธานหอลองทานสิคะอ้ามอร่อยไหมคะ
อ้าว อร่อยครับ
ยอด
Everybody was kung fu fighting. Those kids were fast as lightning. In fact, it was a little bit frightening. But they fought with expert timing.
สภาพของชัยภูมิที่ตั้งอันอุดมสมบูรณ์ประกอบกับอยู่ติดริมฝั่งแม่น้ำน้อยทำให้เป็นเส้นทางคมนาคมทางน้ำที่สำคัญนำความเจริญรุ่งเรืองมาสู่แขวงกระทั่งก่อเกิดชุมชนและย่านการค้าหรือตลาดขึ้นในบริเวณดังกล่าวตามคำบอกเล่าและอ้างอิงประวัติศาสตร์กล่าวว่าเดิมตลาดแห่งนี้มีชื่อเรียกว่าบ้านไผ่จำศีลแขวงเมืองวิเศษชัยชาญมาก่อนภายหลังจึงมีการเปลี่ยนชื่อเป็นตลาดศาลเจ้าโรงทองช่วงปีพ.ศ. 2420 โดยนายสิงห์อะแซ่ฉัวหัวหน้าคณะและชาวจีนอพยพที่เข้ามาพึ่งพระบรมโพธิสมภารก่อสร้างศาลเจ้าเอาไว้เป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจและเป็นสถานที่สักการะภายในชุมชนโดยนำต้นโรงทองล่องชาติมาสร้างด้วยศิลปะสวยงามต่อมากรมการเมืองได้มาตรวจเยี่ยมและพบเห็นผู้คนจำนวนมากสักการะบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำศาลเจ้าจึงเรียกฐานชุมชนแห่งนี้ใหม่ว่าศาลเจ้าโรงทอง เมื่อปีพ.ศ. 2548 ตลาดศาลเจ้าโรงทองเคยถูกไฟไหม้ทำให้วัฒนธรรมเก่าเกือบสูญสิ้นไปหมดแต่ด้วยความเข้มแข็งและความรักถิ่นเกิดของชาวตลาดศาลเจ้าโรงทองจึงได้เกิดการรวมตัวกันขึ้นมาใหม่และยังคงไว้ซึ่งวัฒนธรรมที่งดงามเฉกเช่นเดิม